ผมนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทาสบเส้า เทศบาลตำบลทาสบเส้านั้นมีพื้นที่รับผิดชอบประมาณ สิบห้าจุดสอง ตารางกิโลเมตร ประกอบไปด้วยมีจำนวนครัวเรือน สองพันหกร้อยสาม ครัวเรือน ซึ่งเทศบาลตำบลทาสบเส้ามีปริมาณขยะที่เกิดขึ้นเฉลี่ยประมาณ ห้าสิบสี่จุดห้าห้า ตันต่อเดือน ก่อให้เกิดมลพิษต่างๆ ส่งผลต่อสุขภาพพลานามัยประชาชนและสิ่งแวดล้อม การจัดตั้งกองทุนขยะในชุมชน จึงเป็นการจัดการปัญหาตั้งแต่ต้นทางโดยขยะทั่วไป เช่น ถุงพลาสติก เศษกระดาษ ทิชชู่ และมูลฝอยทั่วไป เราจะมีการจัดการโดยบริษัทจ้างเหมาเอกชนของเทศบาลตำบลทาสบเส้า และขยะรีไซเคิลจะเป็นขยะที่มีการจัดการในรูปแบบธนาคารขยะตามแนวทางที่กระทรวงมหาดไทยกำหนด ซึ่งเทศบาลตำบลทาสบเส้ามีธนาคารขยะในชุมชนทั้งหมด สิบ แห่ง และวันนี้ขอนำเสนอธนาคารขยะหมู่ที่หนึ่งบ้านทาสบเส้าที่มีการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องและมีความเข้มแข็ง
ครับสวัสดีครับผมผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งบ้านซบเซาธนาคารขยะหมู่หนึ่งบ้านซบเซาเขาเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มต้นจากการบริจาคขยะเข้ากองทุนหมู่บ้านก่อนครับหลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาก็ได้ปรับปรุงรูปแบบมาเป็นธนาคารขยะปัจจุบันเรามีสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบสองครัวเรือนและมีรายได้จากการจำหน่ายขยะกว่าอยู่ที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า บาทนอกจากนี้ยังมีการจัดสวัสดิการให้กับสมาชิกในด้านต่างๆปัจจัยแห่งความสำเร็จของธนาคารขยะหมู่หนึ่งบ้านซบเซาเรามีการแต่งตั้งคณะกรรมการธนาคารขยะซึ่งมีหัวใจสำคัญอยู่ที่ความเข้มแข็งของคณะกรรมการโดยมีผู้บริหารเทศบาลร่วมกับพี่น้องในชุมชนจัดทำกิจกรรมธนาคารขยะโดยก่อนเริ่มแต่งตั้งธนาคารขยะเรามีการประชุมรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกและก็จัดประชาสัมพันธ์เสียงตามสายเชิญชวนสมาชิกและประชาชนในหมู่บ้านเข้าร่วมกิจกรรมของธนาคารขยะ
ธนาคารขยะของเราได้จัดสวัสดิการเป็นไปตามความต้องการของพี่น้องในชุมชนเพื่อที่จะให้สมาชิกได้มีส่วนร่วมและได้รับสวัสดิการ หนึ่ง กรณีเสียชีวิตได้รับเงินสามร้อยบาท สอง การเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลสองร้อยบาทหนึ่งครั้งต่อปี สาม สมาชิกที่บริจาคขยะเข้ากองทุนมากกว่าหกครั้งต่อปีและมีมูลค่ารวมมากกว่าสองร้อยบาทขึ้นไปจะได้รับไข่ปีละหนึ่งแผงต่อปีหรือของใช้อื่นๆไม่เกินสองร้อยต่อปี สี่ สมาชิกผู้สูงอายุในพื้นที่ผู้ป่วยติดเตียงจะได้รับของเยี่ยมงบไม่เกินสองร้อยบาทหนึ่งครั้งต่อปี
จัดสวัสดิการเป็นการสร้างเสริมแรงจูงใจให้กับสมาชิกที่มาบริจาคขยะเข้ากองทุนเจ้าจะช่วยให้จำนวนขยะลดลง
ตั้งแต่จัดตั้งธนาคารขยะมานะครับ ตอนนี้มีผลเป็นอย่างไรบ้างครับ
ในหมู่บ้านก็ว่าดีกันทุกคนแล้วต้นไม้อหย่างมันก็
ยินดียินดี
ดินดี
ลดขยะได้
ลดขยะได้ตัวก็แยกขยะเป็นขยะเปียกไว้ตีขยะแห้งไว้ตีอืมมีความสะอาดในหมู่บ้านตัวแล้วเปิ่นก็จะเอามากันขายกันอย่างหมู่อสมก็ว่ายังดีเหลือเฮาเอามารอเปิ่นมาเก็บเป็นอืมเขาก็ต้องได้ไปบอกให้เปิ่นแล้วเวลาเฮามารับสตางค์เฮาก็เอามาตัว
แล้ว คือ
การขับเคลื่อนธนาคารขยะของบ้านซบเซาไปสู่ความยั่งยืนนั่นจะต้องมีการขับเคลื่อนกิจกรรมตรงนี้ไปอย่างต่อเนื่องครับเป็นประจำทุกๆเดือนและทำการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องเพื่อให้คนในชุมชนเราได้เกิดจิตสำนึกและก็ได้ตระหนักถึงข้อดีประโยชน์ของการจัดตั้งธนาคารขยะ
การพัฒนาต่อยอดและขยายผลสู่ชุมชนที่เหลือให้ครอบคลุมพื้นที่เทศบาลตำบลทาเส้าจะทำให้ทุกชุมชนมีธนาคารขยะของตนเองและได้ดำเนินการอย่างเต็มศักยภาพมีการขับเคลื่อนธนาคารขยะให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลผลที่ได้คือจะทำให้ภาพรวมของพื้นที่เทศบาลตำบลทาเส้าทั้งหมดมีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามชุมชนก็จะมีรายได้นำมาพัฒนาในพื้นที่ต่อไป